สบายดี
สบายดีหมดทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ช่องแม่น้องปานชาแนลแล้วทุกคน ตอนนี้แม่น้องปานและลูกก็สิพากันไปวันเกิดน้องแพนเค้กเนาะทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 17 เนาะ เดือน 7 แล้วก็เป็นแม่นวันที่ 17 ล่ะ แม่นอยู่บ่ล่ะ มึงก่อน
แม่น
โอ้ แม่นแล้วเนาะทุกคน เป็นวันที่ 17 เดือน 7 ซึ่งว่าเป็นวันเกิดของน้องแพนเค้กเนาะ และแม่น้องปานก็สิพาลูกไปวันเกิดของน้องแพนเค้กเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เฮือนน้องแพนเค้กเนาะ อย่าฟ้าวไปไสเด้อทุกคน ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าเค้กของแม่น้องปาน แม่น้องปานเอาอีหยังเฮ็ดเค้กเนาะทุกคน แล้วตกแต่งแบบใดนั้น แล้วก็ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน ไปเบิ่ง ฮับเบิ่งฮับชมนำกันเลยเนาะทุกคน ไปเจอกันอยู่เฮือนน้องแพนเค้กเด้อ
ไปเลย
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนน้องแพนเค้กแล้วเนาะ <laughs> เออ คนก็หลายเด้นี่
อ้าว เค้ก
เห็นแล้วเหรอวะ เค้กวุ้นเอามานี่แล้วนี่
เอ้ย ตีนเปื้อน
ยังโดนมา นี่
ยังโดนเนาะ นี่ตัว
หลายคนเด้เนาะ โอ้ย อย่างอมลูก มันค่อนข้างสารวนหน่อยนึงเนาะทุกคน เพราะว่า
นี่
เครื่องเขาเดินแล้วเอาไฟออกนอกเว้ย
มาที่ยังเปาเฮ็ดโลขนาดเนาะ มาวันเกิดกันได้
ใส่น้ำโคกน้ำซากค่ะเด้ปาน
เด้
เออ มา พี่มีผักขวัญวะ
บ่
เออ เออ เด้อ แท้ คนเดียวว่าเฮ็ดเทียนจับไก่น้อยให้น้อง
เดี๋ยวเมื่อบุญ
ลืมมาถามมา นั่นเนาะ ไปแต่สะ ไปเฮือนแม่ตู้แต่เช้าพุ้น
ข้าวสามัคคีกัน
เอ้ย กินข้าวสามัคคีเนาะ เดี๋ยว
เออ เอาโคมแล้วแม่ลูก
มืดเนาะทุกคน เพราะว่ากลางคืนเนาะ
อยู่ไหน
เอามันปิ้นดินะ
สิได้นางแพนเค้กไปใส่
ไปซื้อน้ำโคก
ไปซื้อน้ำโคกบ่
อันลุงตาว่าโคมใต้ไฟ
พอจะมีน้ำบ่มีน้ำไปซื้อแต่น้ำโคก
แห้วแล้วมันหัวละแต่ละมื้อละใต้ดีๆ มื้อนี้ละว่าห้องน้ำ
เดี๋ยวเบิ่ง เอาอันนี้ก็วางมันนี่ก่อน
เออ เพิ่นเอาไปให้เขาเฮ็ดให้หน่อย
ทุกคน นี่ อันนี้ก็แม่นเตรียมอาหารการกินของน้องแพนเค้กก็มีจืนลูกชิ้นกับฮอทดอกเนาะ
เค้กแล้วบอกว่าซื้อแล้วมีแต่ตัวเดียว โอเค แล้วบอก
เค้กไฟไหม้ใช่ไหม
น้องเค้กไฟไหม้ ตอนนี้แม่น้องปาน
สดำเลยแต่เค้ก
สบายดี
มา
มีสองกล่องแหละ
นี่มาหลายคนนี่ อันนี้ท่านผู้ชม
อ๋อ อันนี้สิตำบ่นี่ เฮ็ดอีหยัง
ตำ
โอ้ สิตำข้าวเปียกเลยทุกคน
โอ้ ป่านี่เฮ็ดเค้กงาม
อันแม่น้องปานสิเอาวันนี้ให้เบิ่งเลยซะเนาะ เค้กของแม่น้องปานเตรียมมาให้น้องแพนเค้กกับเค้กวุ้นเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าเอามา
งามแฮง
เวลาเฮาเอามานี่มันก็มี มันจะປ່ຽນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ເຮັດຈັ່ງຊີ້ແລ້ວຈະບໍ່ໄດ້.
ນີ້
ງາມເດ້ຄ່ະ.
ງາມບໍ່?
ງາມ.
ງາມຢູ່ບໍ່? ສຸດຍອດແມ່ນບໍ່? ສີມືແມ່ນ້ອງປານເອງເດີນີ້ເດີ ເຮັດເຄັກນີ້.
ໂອ້ ຊ່າງເຮັດແທ້.
ເອີ ຄັກບໍ່? ນັ້ນນະ.
ເອົາ ເອົາ ຂະໜາດກໍເຮັດອັນນີ້ແຫຼະ. ອັນເຄັກອັນນັ້ນຫັ້ນບໍ່ແຊບ.
ອັນເຄັກອັນນີ້ນະທຸກຄົນ ມັນຈະອັນນັ້ນເນາະ.
ກິນກໍໄດ້ເຄັກ.
ແມ່ນແຫຼະ ເຄັກໂຕນັ້ນຫັ້ນ ຜູ້ໃດກໍແບບວ່າບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ຢາກຊີ້ເນາະ ເດັກນ້ອຍ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ຊີ້ເນາະ. ອັນເຮັດແບບນີ້ຫັ້ນ ຜູ້ນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ກໍຢາກເດ້. ໂອກາດດີໆ ຈຶ່ງໄດ້ເຮັດກິນ. ມີສີສັນ ມີປີໂປ້ເດ້ເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືວ່າເຄັກຂອງຂວັນວັນເກີດນ້ອງແພນເຄັກ ດອກກຸຫຼາບສີຊົມພູ. ອັນນີ້ຂອງໃຜ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນນະ. ລົງທຶນຊື້ວຸ້ນຊື້ອີ່ຫຍັງເນາະ ມາຕຽມເຮັດອັນເຄັກໃຫ້ ອັນເຮັດເຄັກວຸ້ນໃຫ້ນ້ອງແພນເຄັກນີ້.
ເຄັກໃຫ້ນ້ອງແພນເຄັກ.
ເຄັກວຸ້ນ.
ໃຫ້ນ້ອງເຄັກ.
ສາລະບົນ. ບໍ່ໄດ້ຊື້ເດ້ ວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້. ອັນນີ້ແຮ່ງລົງທຶນໝົດຫຼາຍເດ້ນີ້ນະ ກ່ອນຊິໄດ້ສ່ຳນີ້. ເຮັດດ້ວຍມືຕົວເອງເນາະ ເຮັດ
ງາມບໍ່?
ມາ ຊິໄດ້ກັບໄຟກັບຟືນ.
ຊິຕ່ອຍລະ ຟ້າບໍ່.
ເອົາເລີຍ.
ເຈົ້າຂອງເກີດ ເຄັກ ສະບາຍດີ ເຄັກ
ບໍ່ແລ
ນີ້ ງາມບໍ່? ງາມບໍ່? ໄປນະກ່ອນແມ່.
ໄປ ໄປ ຈັກໜ້ອຍ ບໍ່ມີຜູ້ໃດບໍ່? ວ້າ ເອົາ ຈັກໜ້ອຍ. ເອົາ ໃຜເປັນຫຍັງ? ຕຳເຂົ້າປຽກ.
ຊຸບເຂົ້າປຽກ.
ຊຸບເຂົ້າປຽກ.
ຊຸບເຂົ້າປຽກຫວາລູກ? ສະຫຼົດຊຸບເຂົ້າປຽກ.
ນີ້ນ້ຳ ທຸກຢ່າງນ້ຳນະ.
ຊຸບເຂົ້າປຽກ.
ຊຸບເຂົ້າປຽກ.
ຊຸບເຂົ້າປຽກຫວາ?
ເອີ ໃສ່ບ່ວງບໍ່ຄັກຫວາ?
ວ່າເປັນຕາແຊບແທ້ນະບັດນີ້.
ຊຸບເຂົ້າປຽກຄັກກໍ
ຄັກຫວາ? ມື້ນີ້ວັນເກີດນ້ອງແພນເຄັກໄດ້ກິນຊຸບເຂົ້າປຽກເດ້. ມີຊຸບເຂົ້າປຽກ.
ເຄື່ອງໜ້ອຍໂພດ.
ແມ່ນນະ ຊຸບເຂົ້າປຽກເນາະ ມັນມີປາແດກເນາະ.
ເອົາ ເຮັດຊຸບເຂົ້າປຽກເນາະ.
ຈີ່ນັ້ນໄວ້ ຈີ່ຂີງ.
ເອົາຂີງ ຕຳຂີງໃສ່ໄດ້ຊຸບເຂົ້າປຽກ.
ຊອຍຫອມລົງໄປ.
ຂາດແຕ່ຂີງເດ້ຫັ້ນ. ເບິ່ງສອງນາຫຼານ ຫຼານເປັນຜູ້ທານ ທາຊີມບໍ່?
ເບິ່ງໄວເນາະ.
ປານນີ້ສຸດຍອດເລີຍ ຕຳ.
ເຜັດກໍກິນນະເພິ່ນນີ້.
ໄດ້ແລ້ວ.
ວ່າແຕ່ນັ້ນ ເອົາຊີມຫັ້ນເຫັນນະ ວ່າເປັນຕາແຊບແທ້ຊຸບເຂົ້າປຽກນີ້. ເອີ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ຊີມດູ.
ສຸດຍອດບໍ່?
ບໍ່ສົ້ມ
ບໍ່ສົ້ມແລ້ວກະຈາງເບິ່ງຊີມ.
ຄືຊິຈາງແທ້. ຈັບເບິ່ງດູນີ້ ຊິໄປຊີມ.
ເພາະວ່າເຄື່ອງມັນ
ເບິ່ງຊີມດູ.
ເອົາປາອອກບໍ່ລະນະ.
ໃສ່ມືເດີ.
ແປ້ງນົວກັບອັນມະນາວກັບປາແດກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ไม่ทู่ซ่องเบิ่งเอ้ย
ไปซื้อบ่ได้เด้อ
ไปเลยแล้วไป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 
เบิ่งมานะอยู่หันหมดแล้วหวะ
หมดแล้ว
เฮ็ดหลายคนมันต้องได้เฮ็ดจังซี่ คกมันน้อย คันตำหลายนี่มันสิอันนั้นมันกะเครื่องบ่ได้
แม่นละ
อยู่ฮานละเพิ่นนั่นมีบ่วงได้ บ่วง
เพิ่นฮู้คาดคะเนว่าเฮาเสียนใส่ส่ำใด
บ่แลเพิ่นมีบ่วงเด้
นั่นแหละ
ตำคกนี้ใส่ส่ำใดส่ำใด
เขาก็มีบ่วง
ตำส่ำใดก็
เขาก็มี
ลูกสาวพอนี่
โลสมัคร
มันซี่แม่มันนี่เนาะ
จานมาจานมา
บ่แม่นบ่แม่น
จานจาน
จ้าแล้วถ้วย
บ่กินโลดค่ะบ่กิน
เป็นหยัง มันน้อยเท่าไหร่
บ่กินโลด
สิเบิ่งมัน
อ่ะ
บ่ว่าควายละโลด
นะสิเอาห้อง
อ่ะปุ๊บ
อันใดบ่บ่กิน
เอา
โอ้ยเฮ็ดอะไรมันสิเบิดซะนะเอาไอ้ โอ้พอลงเครื่องนึงหน่อย ส่งไปไหนบ่
แซ่บอยู่เด้อทุกคน
เอาแม่เอา
งัวตัวควายเด้ เฮาบ่กินเบียร์
เป็นหยัง มาเอา
แม่แม่
สาก
มา
กันแม่อุ้ย
โอ้ยบ่น้อยมันหลายแล้ว
ใจฮ้อนแท้
ทุกคนทุกคนกินจะต้องหอกหินนี่นี่
จักหน่อยเจ้าซื้อบ่ร้อนไหน
เพราะว่า
กินนะ
เจ้าไอเดียวนี่ว่า
น้อยแท้
ซื้อหมูลาบกลางนี่ลูกสาวนี่จับเนาะ บ่แม่นบ่แม่น
เดี๋ยว
มีแต่จักมวยลูกสาวผู้เดียวนั่นกันเลย
ให้แม่ให้พ่อซะน้อยโพดไปซื้ออีก
มันขึ้นคอฮะ
โอ้ยจะไปคูณเนาะ
มันก็บ่ได้ถึงเบิ่ง
เฮ้ย
ไปซื้อแม่
แแล้ว
หัวแล้วแซ่บ
เอออันนี้ลูกสาวโคเนาะโอ้
เอาออกก่อนดูจักกระได
พอแล้วนะ มีสีสัน
ได้แล้ว เอาเลยย้วมย้วมย้วม
สิ่งนี้แหละตักเสีย
คันที่ยิ้มแท้ก็เอ็นมาอีกสามนึงอีกบ่
ได้แล้ว
คันที่ยิ้มแท้ก็เอ็นมาสามนึงอีกบ่
น่าอร่อยมาก
สิบ่สดแล้วเนาะพอได้หลาย
โอ้ยจะได้หัวเต้ด้วยไอ้สนาลูกเนาะ
ไฟสองแล้ว
โอ้ยโอ้ยอย่าตีคอเจ็บกระดูก ตีคอบ้านเนี่ย
ได้จักจานสามจาน
ลืมไปสี่จาน
ตามก็ได้แล้ว
ตามก็ได้ได้
บ่อันนั้น
ปูเซนกับอันนั้นตีมันตี
พอบ่
มีลูกซีนเลย
มีอันปู
ตอนนี้กำลังคั่วลาบทุกคน
มาเดียวเขาเบิ่งตามเบิ่งหน้าตาตามละค่ะ ไปเบิ่งตอนน้อง
ลาบ
เค้กเป่าเค้ก
อันปูหันไปที่เดิมเมื่อแล้วอันปูนะน้องแพนเค้กที่ไปกินเค้ก
ເບິ່ງ ຊີມເດ້ ຊີມເດ້.
ອາຫານການກິນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ເຮັດແບບບ້ານໆ. ນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຈະຫ້າງຫາກະກຽມຫາພາເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ. ປ້າ ຕອນນີ້ເບິ່ງພາເຂົ້າຂອງເຮົາຕອນນີ້.
ຈະເອົາໃບຕອງມາຫໍ່
ເອົາໃບຕອງ ເອົາໃບຕອງມາອີກເນາະ. ມີຫຍັງລູກ? ເຄັກ. ເຈົ້າແນ່ມາໃຫ້ເອື້ອຍເຄັກເດີ. ອັງເປົາຊິມາໃຫ້ເອື້ອຍເຄັກເນາະ. ເອົາເຄັກມາໃຫ້ເອື້ອຍເຄັກເດີ. <laughs> ເຄັກມາໃຫ້ເອື້ອຍເຄັກ.
ບໍ່ ເຂົ້າໜ້ອຍໃໝ່ ສັບເທື່ອດຽວ.
ຫາພາເຂົ້າພານ້ຳ. ກາງຄືນນີ້ກ້ອງກໍບໍ່ຄ່ອຍຈະແຈ້ງ ເປັນມົວໆ.
ອັນນີ້ຍັບໄປອີກ.
ໂອ້ຍ ນີ້ນະ
ມັນກໍໄມ່ສຸກ ໄມ່ສຸກ ໄມ່ເຖົ້າ ໄມ່ເຖົ້າ.
ເປັນລົວໆ.
ໂອ້ ມັນຄືຂອງໃໝ່ ໄອໂຟນ 7 ຂະໜາດນີ້ນະ ຕັ້ງໄປເຈີເຫັນ.
ມັນກໍຈະວ່າສຽງມັນໂຄດ ຕາຍແລ້ວນີ້ໂຄດ.
ຫ້ອງໄອ້ແມ່ນິງ ຫ້ອງມີໜ້າໄດ້ໄວ້.
ເຮັດແມ່ວ່າ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ລືມ.
ນອນກະຂ້າງຂອງຕູ້ກໍ
ແລ້ວບໍ່? ຍັງເອົາຜັກກັບນີ້ ເອົາຜັກ ອັນນີ້ເອົາຜັກໄປ.
ມັນກໍຍັງມີນ້ຳສຶກເນາະ.
ໂອ້ ບັກຊຶກນີ້ກູຍອມເລີຍ ໃຊ່ໄໝ ບັກຊຶກ.
ເດ້ ເອົາຖ້ວຍນ້ອຍມາໃສ່ອັນລາບນີ້ເດ້ ລາບດິບນີ້ນະ. ນີ້ລາບທຸກຄົນ ລາບແຫຼວ ລາບປາຂາວນີ້ເນາະ ປານ້ຳຊານນີ້ແຫຼະ ລາບແຫຼວ. ຕົວນີ້ຕົວດິບເນາະ.
ມັດແລ້ວບໍ່ ໄປເຊີແຫ້ວນັ້ນ ມັດໄປ ຈຸກໄປ ທີ່ຫົວມັນນີ້.
ອັນນີ້ນີ້ ເລື່ອງການໂซ่ ອັນນີ້
ມັດ ນີ້
ເອົາເຊືອກຂຶ້ນໄປລະຊອກມັດຫາແຫ້ວ.
ບຶດດຽວລູກ ເຈົ້າແນ່ມາໃຫ້ເອື້ອຍເຄັກ.
ນີ້ອັນນີ້ນະ ແກ້ວມີສອງອັນຫວາ?
ຫ້ອງມີໜ້າເລີຍ.
ເອົາອັນນັ້ນແກ້ວ
ໃຊ້ອັນຫ້ອງຢ້ຽມເອົາໄວ້.
ມັນນອນແລ້ວບໍ່ຈັກລະ. ໃສ່ແບບ
ເຂົານຶກວ່າຜູ້ເຖົ້າ.
ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมอาหารนะคะ
ບໍ່ອັດວ່າລູກ ເອົາ
ອາຫານ
ອາຫານ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີ.
ນີ້
ມີລາບ ລາບຂົ້ວ ອັນນີ້ແມ່ນຊີ້ນ ແລ້ວກໍຕຳ ອັນນີ້ແກງຊີ້ນ
ແກງອັນ
ແກງເຄື່ອງໃນຊີ້ນ.
ອັນນີ້ແກງປາ.
ນີ້ເຂົ້າໄປນອນເລີຍ.
ຕຳ ອັນນີ້ກໍເຄື່ອງກັບມາກັບລາບເນາະ. ອັນນີ້ຕຳເຂົ້າປຽກ.
ອັນອີຫຼ້າໄປເອົາບ່ວງໄດ້ໄປ.
ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ລີ?
ແກງຊີ້ນໝູ.
ບໍ່ແນ່ໃຈ.
ອັນນີ້ ໜ້າຈະເປັນເຄື່ອງໃນໝູປ່າເນາະ.
ບໍ່ມີໄມ້ໂຊກ.
ມີລາບເນາະ ລາບດິບ ລາບ ອັນນີ້ລາບສຸກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ລາບສຸກ
ຂົ້ວແລ້ວລະ. ນີ້ຕຳຂອງເຮົາ ກໍປະມານນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ອາຫານການກິນນະ. ຍັງລາບດິບເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາໃສ່ ລາບປາ ລາບແຫຼວ.
ເຈີໂຊດານັ້ນ
ລາບພັນຍັງແລ້ວຢູ່ໄດ້ລາບນະ.
ແລ້ວທັງລາບປາ.
ບັນຍາກາດ
ແບບວ່າເປັນກັນເອງ ແລ້ວກໍແບບບ້ານໆ
ເຈົ້າຂອງວັນເກີດມື້ນີ້ເປັນອັນ ແຕ່ງໂຕເປັນກຸລະສະຕີ.
ຢ່າດື້ເດີ ອີຫຼ້າເດີ.
ເອົາ ລູກບໍ່ໄດ້ແມ່ນວັນເກີດລູກ ລູກຊິເອົາຈັ່ງໃດ.
ຢາກເອົາເຄ້ກວ່ະ.
ຢາກເອົາເຄ້ກບຶດດຽວລູກ.
ເອົາຕົວມານັ່ງ
ຄືວ່າລຽນເປັນແຖວ
ນີ້ນະ
ພ້ອມກິນບັດນີ້.
ເປົ່າເຄ້ກແລ້ວ
ເປົ່າເຄ້ກກ່ອນຈັກບຶດເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ ມັນມາຢູ່ແຕ່ລະມື້ນັ້ນມັນເບິດເດີ ໄງແຕ່ປະສາດນີ້.
ອ່ະ ເຫັນເບິດຫວາ?
ເອົາໄວ້
ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ ເຂົ້າຕໍ່ໄປ
ກິນເຂົ້າ
ອ່ະ ກິນເຂົ້າກ່ອນວະນີ້. ເອົາ ກິນເຂົ້າແລ້ວກ່ອນ.
ໂອ້ ຕາຍ
ປຽກກ່ອນ.
ເອົາເບິ່ງກ້ອງເດີ.
ເບິ່ງກ້ອງເດີ.
ໃຫ້ຮູບເພິ່ນ.
ແມ່ນແລ້ວບໍ່?
ຕອນນີ້ຈະກິນເຂົ້າສາມັກຄີກັນກ່ອນ ແລ້ວຈະຄ່ອຍພາກັນເປົ່າເຄ້ກ ຫຼືວ່າສຸມມາເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍກິນເຂົ້າສັງສັນກັນກ່ອນເນາະ ກິນເຂົ້າແລງ ຍາມແລງ.
ຄົນ ມີນ້ອງໂມນາ ມີນ້ອງປານ ມີແມ່ຕູ້ ພໍ່ຕູ້ ນ້ອງແພນເຄັກ ແລ້ວກໍນ້ອງແພນເຄັກ ນ້ອງນິງ ແມ່ປາຕິ ແລ້ວກໍນ້ອງ
ອັນນີ້ກໍມີຕັ້ງແຕ່ຄົນທີ່ວ່າຮັກແພງກັນເນາະ.
ຄອບຄົວ.
ບໍ່ໄດ້ຈັດງານໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ ເຮັດແບບວ່າກິນເຂົ້າສາມັກຄີ ມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງກັນເນາະ ມາຮ່ວມເປົ່າເຄ້ກນຳນ້ອງແພນເຄັກເນາະທຸກຄົນ.
ອີແມ່ຈະປິ່ນບໍ່ ພີ່ກໍປິ່ນ.
ແຂ່ງຄິງເຂົ້າກໍຍັງບໍ່ເບິດກັນນະ.
ມາ ເອົາບ່ວງມາ.
ຊິເຮັດເລີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຊິວ່າກັນ. ຈະເພເພແລ້ວ.
ນັ່ງຕົວອີກບັດນີ້ນະ.
ບ່ວງ.
ອັນນີ້ນີ້ບ່ວງ
ບ່ວງ ອັນນັ້ນບ່ວງມາລະ ອັນນັ້ນນະ.
ເອົາບ່ວງ.
แม่จะมากันเด้อ
ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะเฮ็ดแบบว่าสุมมาแล้วเนาะ ใกล้ละ ใกล้สิสุมมาแล้ว เพราะว่าพ่อกับแม่น้องแพนเค้กก็กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ พากันกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมา น้องแพนเค้กกำลังจะสุมมาพ่อกับแม่เนาะ
อันนี้สุมมาติ อันนี้มัด
แม่น สุมมา สุมมา สุมมาพ่อกับแม่
พ่อแม่เพิ่น
วันเกิด
สุมมา
บ่ได้ยังจับจ้องกินมันหมดก่อนแม่ จะฟ้าวกันก่อนนะ เข้าไปนะ
ตอนนี้น้องแพนเค้กจะมาสุมมาพ่อแม่เนาะ เนื่องในโอกาสวันเกิด ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็เลยว่าอยากสุมมาพ่อแม่ครั้งแรกในชีวิตแม่นบ่
สงสัยเฮ็ดแม่นว่านี่ ครั้งแรกว่านี่ โอ้
โอ้ย ส่ำนี้ ส่ำนี้ยังอันฮู้คิดสุมาพ่อแม่นะได้นี่นะ 11 ปี
12
12 ปี
12 ปีเนาะ น้องแพนเค้กตอนนี้ได้อายุ 12 ปี น้องแพนเค้กก็จะสุมมาพ่อกับแม่แล้วเนาะ เอา สิเว้าจังใดก็ว่า
แม่
ให้แม่ตู้พาเว้า
มานั่งทางนี้
ปานนะบอก เอายกเอาแต่ขันนี่บ่
เอาจับขัน
เออ เอาผ้าขาวนี่ออกมา
เอา
เออ เอาออกก่อน
เอาออกก่อน เปล่าอันนี้น่ะ
ตอนนี้น้องแพนเค้กก็กำลังจะสุมมาพ่อกับแม่แล้วเนาะทุกคน
เอาจังซี่ล่ะ
ก้มก้มบ่ ปิ้น เออ ดีดีดี
ปิ้นหน้า
ปิ้นหน้าหาพ่อกับแม่
เออ อันนี้แหละเป็นมื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดของน้องแพนเค้ก เออ จังหวัดน้องแพนเค้กนี่ก็จะค่อยได้ มีขันดอกไม้ มีเทียนขันห้า มีเสื้อ มีแพร มาสุมมาพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดของน้องแพนเค้ก จะให้พ่อแม่จะให้มีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีสุข อยู่ซุ่มกินเย็น
ทุกคน อั่งเปากับอันน้องปาลูกปานเนาะ เพิ่นก็ไปจับขันสุมมานำมันเอื้อยแพนเค้กเพิ่นเนาะ
แพนเค้กก็ได้มาเปิดกระปุกได้
เงินทอนเอง
เงินทอนเองเปิดกระปุกจึงได้มา คือเห็นบุญคุณของพ่อแม่วันเกิดของตนเองเนาะ
เงินไปจ้าง
มาสุมมาพ่อแม่ได้บัดนี้นะ พ่อแม่ฮับเอา เรื่องลูกเทสุมมานี่ ฮ้อนละได้บัดนี้นะ พ่อแม่ก็
เออ ให้พ่อแม่สะบาปสะกรรมให้ลูก เออ
ได้ทำ
สะบาปสะกรรมเนาะ
ให้มีผู้ฮักผู้เอ็นดูเด้อ คือที่
ล้างบาปล้างกรรม เดี๋ยวมีบาปมีกรรมอะ สร้างกันเลย
ได้บัดนี้นะ มาเฮือนตัวเอง ล้างถ้วยล้างบ่วง แม่นึ่งข้าว แม่กิน แม่นึ่งข้าวกินเด้
มันก็บ่แล้ว แต่ว่ามี
เดี๋ยวบ่ลงซะ
มัดแขนเด้อจ้าบัดนี้นะ พ่อแม่ก็มัดแขนน้องแพนเค้กบัดนี้นะ
อยู่ในประตูติ
ตอนนี้แม่ก็ได้ แม่น้องแพนเค้กเนาะ มัดแขนให้น้องแพนเค้ก
เนี่ย อายุมั่นขวัญยืนเด้อ เฮียนเก่งเซ็งให้ได้
อ๋อ เป็นเจ้าคนนายคน
ຫາເງິນເກັ່ງໆເດີ.
ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ມີຜູ້ຮັກຜູ້ແພງເນາະ.
ຕົວຫາແກ່ນເອື້ອຍກ່ອນເນາະ ຫາແກ່ນເອື້ອຍກັບຕົວຫາແກ່ນລູກ ມາ ຫາແກ່ນລູກກ່ອນແມ່ ຫຍັບໄປກ່ອນແມ່ ທາງນັ້ນກໍຍັງມັດເດ້ ມາຟັງຫົວ ຟັງຫົວຕົ້ນທຽນ
ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີມີສຸກ.
ນ້ອງແພນເຄັກມີອ້າຍນ້ອງຮ່ວມກັນສາມຄົນເນາະ ນ້ອງແພນເຄັກເປັນຄົນທີສາມເນາະທຸກຄົນ ເປັນລູກສາວຫຼ້າເນາະ.
ມາ ມາເສັ້ນໜຶ່ງລູກ ກ້ອຍຈັກ
ແຕ່ວ່າເອື້ອຍກັບອ້າຍຂອງນ້ອງແພນເຄັກບໍ່ໄດ້ມາ ເພາະວ່າອ້າຍຂອງແພນເຄັກໄປສູ່ເມຍແລ້ວເນາະ ສ້າງຄອບຄົວແລ້ວ ແລະອີກຄົນທີ່ວ່າເປັນເອື້ອຍຂອງແພນເຄັກກະໄປຮຽນເນາະ ໄປຮຽນຢູ່ໄຊສົມບູນເນາະ ໄປຮຽນຢູ່ຕົວເມືອງ ຕົວແຂວງໄຊສົມບູນເນາະ ຢູ່ໄກມາບໍ່ໄດ້. ຕອນນີ້ກະແມ່ນເນາະ ເພິ່ນ
ມາ ມາໃຫ້ແພນເຄັກນະລົດ.
ຮ້ອງເພງວ່າແມ່ນ
ໃຫ້ກວ່ານີ້ກວ່າເກົ່າເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ເຈັບຢ່າໄດ້
ຍົກຂຶ້ນ
ໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວກະຟັງຄວາມພໍ່ຄວາມແມ່ເດີ.
ຍົກຂຶ້ນໄດ້ໄໝ?
ໄປທີ່ໃດກໍມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງ ເປັນຄົນຟັງ ເພິ່ນຈຶ່ງຮັກເພິ່ນຈຶ່ງແພງເດີ ບັດນີ້ເດີ. ມາເຮືອນມາຊານກໍເຮັດວຽກຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງບັດນີ້.
ກ່ອນເດ້ຊະນະ.
ມາຊິມັດ ເອົາຈັບ
ມາເລີຍນ້ອງແດ່
ເຖົ້ານັ້ນນະ
ມັດໃຫ້ແອເຖົ້າແດ່.
ເອົາມາ
ເອົາ ເອົາ ໃຫ້ກວ່ານີ້ ໃຫ້ກວ່ານີ້ ເປົ່າຊິເດີ.
ບັນຍາກາດແບບອົບອຸ່ນ
ເປັນມື້ສັນວັນດີ ມື້ຄຸນເນາະ ໄປຍອດຕັງຄຳ ໄປດຳຕັງແກ້ວ ຮັກເຕົ້າຮັກແຂນ ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ
ເດີ
ທູແດງ ທູແດງ ເປົ່າທູແດງ.
ຂ້າງຂອງພໍ່ຂອງແມ່ ເປັນຜູ້ເບິ່ງແຍງພໍ່ແມ່ອ້າຍນ້ອງເດີ ເປັນເຄັກເປັນໃຫຍ່ເຮີສູງ ເຮີເປັນເຈົ້າເປັນນາຍ ຮຽນເກັ່ງເຕັມໄດ້ຫາເງິນຫາຄຳເຮີເກັ່ງເດີ ຜູ້ມາພໍ່ແມ່ເບິ່ງແຍງພໍ່ແມ່ເດີອ້າຍນ້ອງ.
ອຸ້ຍ ຫົວຂາດ
ຫົວຂາດ
ແຕກແລ້ວ
ຖ່າຍເລີຍ ນົບ
ແລ້ວ ເປົ່ານົບ
ອັງເປົານົບແລ້ວ
ມັນໃສ່ບາດໄດ້ເປົ່າ
ດັບໄຟ
ນີ້ ນີ້
ຜ້ານີ້
ເຈົ້າຂອງວັນເກີດໃຫ້ຫຍັງອັນນັ້ນຢູ່.
ເອົາ
ເອົາ ປານເອົາໃຫ້ເອື້ອຍແພນເຄັກ
ເອົາ ຮ້ອງເພງມາ
ມາເລີຍ.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ໄປໝົດນະ.
Happy
ອ້າວ
ໃຫ້ຍາຍເປົ່າກ່ອນແມ່
ເຄັກເປົ່າກ່ອນ.
ເອົາເຈັບບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ເສັດກູມັນ.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ອະທິຖານລະເປົ່າ. ຮຽນເກັ່ງເສັງໃຫ້ໄດ້ເດີ. ເປີດໄຟ ເປີດໄຟ.
ເອົາໄຟບໍ່ໄຟ
ໄຟກໍຍັງບໍ່ມອດເລີຍຄືກັນນີ້ເນາະ.
ເປົ່າ ເປົ່າເລີຍແມ່.
ຫ້ອງນ້ອງ
ກິນເຂົ້ານີ້ນະ. ກິນເລີຍປັບນະ. ມາໃຫ້ເປົ່າ ເປົ່າເດ້. ອອກຊະ. ໂອ້ ຕັດເຄ້ກ ຕັດເຄ້ກ
ຕັດເຄ້ກ ຕັດເຄ້ກ.
ອັນນີ້ເຄ້ກ ອັນນີ້ນະທຸກຄົນ ເຄ້ກອັນວຸ້ນເນາະ ແມ່ນ້ອງປານເຮັດວຸ້ນ.
ໂອ້ ຕົວແມ່ວ່າລູກ
ເຮັດເອງ
ໝົດວ່າ
ເຮັດລູກເພິ່ນຊະ ອຸ້ຍ ສ້າງເຮັດ
ກຳລັງຖ່າຍຮູບ.
ໝົດວ່າ
ໄປຮຽນມາແຕ່ໃສຄືວ່າເຮັດເປັນ.
ບໍ່ເລີຍ.
ອັນນີ້ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໃຫ້
ແລ້ວໄປຕົກແຕ່ງໜ້າຕາໃສ່. ໄປເຮັດອັນນີ້ລູກ ດຽວເອົາບ່ວງ ເອົາຈານ ເອົາເດີມາ ມາຕັດ
ເອົາເດີມາ.
ກິນເຂົ້າ.
ແມ່ວ່າບໍ່ມັກກິນຄຣີມແບບນີ້ ແຕ່ວ່າມັກກິນໄສ້ມັນ.
ບໍ່ເລີຍນະ ບ້ານແມ່ນຫ້າ ມາປາດເລີຍເນາະ.
ເອົາເປີດພັດລົມດູ.
ປາດຈັ່ງຊີ້ນະ.
ກິນລູກ
ຈັ່ງໃດ
ເປີດໃນສະໜາມລູກເອີຍ.
ຄົນລະເມືອຄວາມສາລົດໃນຕູ້ຈຶ່ງ
ແມ່ ແມ່ຈະຖືພັດລົມກູລູກ. ແມ່ ໂອ້ໂຫ ບັດນີ້
ໃນຕູ້ຈຶ່ງ
ມາພີ່ ມາ
ມັນນັ່ງດີເລີຍ ມັນເຢັນນະ.
ຖ້ວຍມາ.
ຢ່າຊິເວົ້າດື້ ຮູ້ຄວາມໃຫຍ່ແລ້ວ.
ດອກໄມ້ເອົາຢາຍໃສ່ໝໍ້ອັນນັ້ນ.
ເອົາຈານມາ.
ມັນຈະມາກັບແທ້.
ໂອ້ຍ ໃສ່
ມີນາກໍມາຫວາ ບໍ່ ມີນາກໍມາ.
ເອີຍ ເອົາ
ບໍ່ເຮັດຈັ່ງຊັ້ນ ຖ່າຍເຄ້ກໄປຍັບໄປອັນມອງກວງໆມາດູ.
ໃຜເນາະຊິໄດ້ປີໂປ້ນີ້ເນາະ.
ແລ້ວຈຶ່ງຕັກດອກໄມ້ໃສ່.
ຈັ່ງໃດ ນ້ອງແພນເຄ້ກ?
ແຊບ
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ
ແຊບບໍ່? ແຊບຫຼາຍບໍ່? ສີມືແມ່ນ້ອງປານເອງເນາະ ເຮັດອັນເຄ້ກມາໃຫ້ນ້ອງແພນເຄ້ກ. ຮ່ວມແຮ ອຸ້ຍ ລູກຈະໄປເຮັດແນວນັ້ນ ນ້ອງເປົາ. ເອົາກິນ ເອົາບ່ວງຕັກ ເອົາ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ຫຍັງກະແລ້ວລະເນາະ ຍັງແຕ່ຜູ້ທີ່ມາຕາມຫຼັງເນາະ. ນີ້ກໍຄືເປັນແມ່ປ້າຂອງນ້ອງແພນເຄັກເນາະ ເປັນເອື້ອຍຂອງແມ່ນ້ອງແພນເຄັກເນາະ. ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາຕາມຫຼັງ ແມ່ນ້ອງລຸນ ແມ່ນ້ອງລຸນນີເນາະ. ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ພາກັນນັ່ງລົມກັນສົນທະນາເລັກໆນ້ອຍໆ ອວຍພອນນ້ອງແພນເຄັກເນາະ. ບັດນີ້ແມ່ນ້ອງປານກັບທຸກໆຄົນກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນລະເນາະ. ສຳລັບວັນເກີດນ້ອງແພນເຄັກມື້ນີ້ ກໍຝາກທຸກຄົນໄປອວຍພອນວັນເກີດນ້ອງແພນເຄັກຍ້ອນຫຼັງໄດ້ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນ້ອງປານ ແລະ ທຸກໆຄົນກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປແລ້ວເນາະ. ເອົາປານ ຝາກເດ້ ລູກປານ.
ບາຍ ບາຍ ເວົ້າເລີຍ
ມາເລີຍ. ເອົາສອງນ້ອງເອື້ອຍ ພາກັນມາເລີຍ.
ໂອເຄ.
ເອົາວ່າຈັ່ງໃດ ເອົາປ່ຽນກັນເວົ້າ.
ອີປານທຳບໍ່ໄດ້ຫົວສຸດເທົ່ານັ້ນ.
ເອົາລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ. ເອົາເອື້ອຍໂມນາເວົ້າກ່ອນ.
ຕັ້ງໃຈລູກ ຕັ້ງໃຈ.
ໂມນາ ເອົາເລີຍໂມນາ.
ເອົາເລີຍໂມນາ.
ໂອເຄ.
ຄົນລະຜ່າຫົວ.
ທຸກຄົນເລີຍ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ
ອັນໃດ ອັນໃດ.
ດຽວ
ໂອເຄ
ຕາລະຈ້ອງເລີຍ.
ຕັ້ງສະມາທິ
ຕັ້ງສະມາທິກ່ອນ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຕັ້ງສະມາທິ.
ທຸກຄົນກໍຊິອັນໃຫ້ລູກປານກັບນ້ອງ ອັນລູກໂມນາ ອັນຝາກ
ສະໝັກນຳກຽງແລ້ວບັດນີ້.
ເອົາເລີຍບັດນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຖ້າໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບໃຫ້ຊ່ອງແມ່ນ້ອງປານ ຊາແນວເນາະ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຝາກທຸກຄົນໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ນ້ອງປານ ຊາແນວ ເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີຈ້າ.